พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า เรื่องร่าร้องเพลงยินดี มีรักมีสุขทุกที่และเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เกิดประกายเป็นสายรุ้งงาม ด้วยความรักร้อยหากัน ชื่นเย็นสดใสสุขสันต์เพื่อโลกของเรา ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติง เราจะเป็นหยดน้ำสุขใจ
ณแดนเมฆรุ้งมีประกายวิบวับวิบวับที่เกิดจากความมหัศจรรย์ยามเมื่อมีเด็กๆชาวติ๋งติ๋งไปท่องแดนนิทานจักรวาลติ๋ง มือใครแตะกุญแจเดินทางบ้างนะ วู้
วู้ฮู้ที่นี่ยอดไปเลย
โอ้แดนอะไรกันนะ
แดนเสียงดังมั้ง
ไปทางนั้นกันมาคล้ายมีคนหลายคน
อาร์ติส ตูตีและสตาร์มองเห็นผู้คนที่ดูเหมือนคนเจ็บ เพราะตามร่างกายมีผ้าพันแผล และมีผู้หญิงคนหนึ่งคอยจดชื่อ ขานชื่อ พาเข้าไปยังอาคาร
ที่นี่เหมือนที่รักษาคนเจ็บนะ
ใช่ที่ชาวโลกเรียกว่าโรงพยาบาลนะนะ คนนั้นก็เจ็บหัวคนโน้นเจ็บขา
ไปถามเขาดีกว่า
สวัสดีค่ะ เจ็บตรงไหน รถหรือเรือ เครื่องบิน แขน ขา หัวหรือหลัง
พวกเราไม่ได้บาดเจ็บครับ
แต่ทำไมถึงถามว่าบาดเจ็บส่วนไหนล่ะครับ
อ๋อ ที่นี่เป็นโรงรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดจากยานพาหนะค่ะ แดนของเราคือ ปิ้นหรือบรื่นค่ะ
ปลิ้นบลือบลื่น
ปิ้นหรือบลื่น ปิ้นปิ้นคือเสียงแตร
บลือคล้ายเสียงเคลื่อนที่ของยานเช่นรถหรือเครื่องบินใช่ไหมครับ
และเบื้นรื่นคือเสียงเร่งเครื่องยนต์แน่ๆ
ชาวแดนปิ้นหรือบรื่นนี่ชอบความเร็วค่ะ เขาขับขี่ยานชนิดต่างๆไปท่องเที่ยว ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ขับขี่รวดเร็ว จึงบีบแตรเสียงดัง บีบแตรดังๆ เพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ไม่มีทางแก้ไขบ้างหรือครับ
มีค่ะ มีคนพยายามสร้างยานพาหนะที่ไม่ทำให้เจ็บตัว จะแนะนำให้ไปหานะคะ
แดนปิ้นหรือบรื่นมีผู้ที่ถูกเรียกว่าเทวดาอาศัยอยู่ด้วย ที่เขาถูกเรียกเช่นนั้นก็เพราะเขาช่างคิดประดิษฐ์สิ่งของแปลกๆไว้ใช้ได้ดีมาก
สวัสดีครับ เรามาจากแดนเมฆรุ้งครับ สนใจงานประดิษฐ์ของคุณมาก
ผมชื่อสตาร์ครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก และคุณคนนี้คือ ตูเต๋ครับ เอ เทวดากำลังทำลูกล้ออยู่หรือครับ ใช่แล้วสำหรับยานพาหนะรุ่นใหม่ที่ปลอดภัยลดอาการบาดเจ็บ
น่าสนใจจังครับ เป็นยังไงเหรอครับ
ผมกำลังสร้างยานพาหนะโดยใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตราย สร้างยานปลอดภัยมักใช้เหล็กกล้าแข็งแรงหนักหนาแกร่งและทนทานเข้านั่งภายในเหมาะใช้โดยสารโดนกระแทกไม่สะท้านรถแข็งป้องกัน แต่ถ้าเดินอยู่โดนชนแสนเจ็บหรือรถพลิกคว่ำก็เป็นเรื่องร้ายลองนะคิดใหม่เปลี่ยนใช้ของนิ่มเหล็กแข็งไม่ทิ่มไม่ทับตัวเรา ผ้าหรือใบไม้นุ่นหรือฟองน้ำชนก็ไม่เจ็บทับก็เบาเบา ลองคิดลองใหม่ได้สิ่งนี้เข้าท่ายานทำจากเมคานุ่มและสบาย
รถทำด้วยวัสดุนุ่มๆ เพื่อชนคนจะได้ไม่เจ็บเหรอครับ
ใช่ ผมคิดไว้หลายอย่างเลยนะผ้าใบไม้นุ่นหรือฟองน้ำมีแบบจำลองด้วยนะจะให้ดู
เทวดานักประดิษฐ์ออกแบบรถเมฆ เรือเมฆ และเครื่องบินเมฆ น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนของเล่น
แต่เราไปนั่งในนั้นได้เหรอครับ
ได้สิมาขอเชิญไปนั่งรถเมฆ
โอ้
อู้
รถเมฆ
รถเมฆ
แล้วเทวดาก็ขับรถทำด้วยเมฆพาเที่ยว ทั้งเย็นสบายและสนุกสนาน
เทวดาครับตูตีมีคำถามครับ ถามมาเลยครับ เมฆที่มาทำรถยังมีความเป็นเมฆอยู่ใช่ไหมครับ ตามหลักแล้วเมฆคือละอองน้ำจิ๋วเกาะกลุ่มกันเมื่อโดนอากาศร้อนและเย็นปะทะกันก็จะกลั่นตัว
อาเจ้ย
อาเจ ย นั่นโอ้
โอ้ เมฆกลั่นตัวเป็นน้ำจริงๆด้วย รถเมฆของเทวดาจึงไม่อาจใช้เป็นยานพาหนะได้
อาทิตย์ว่าการทำยานพาหนะให้นุ่มนิ่มก็เป็นความคิดที่ดีนะ แต่เรื่องอุบัติเหตุที่เป็นอันตรายต่อทุกคนไม่ได้เกิดเพราะตัวยานพาหนะ ต้นเหตุคือผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะต่างหาก
การรู้จักกฎด้านความปลอดภัยเมื่อใช้ยานพาหนะและถนนเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องเรียนรู้
จริงด้วยครับ ถ้าเป็นคนขับรถก็ต้องคิดถึงผู้เดินถนน ไม่ขับเร็ว หยุดรอให้คนข้ามข้ามถนนไปก่อน
สำหรับผู้ใช้ถนนต้องระวังตัวเสมอ ไม่เล่นกันบนถนน ข้ามถนนก็ต้องมองด้านซ้ายด้านขวาให้แน่ใจก่อน
รักษากฎแห่งความปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่ยานและผู้ใช้ถนนหนทาง
อืม ถูกของพวกเธอผมจะเรียกประชุมเรื่องนี้โดยด่วน
นอกจากการประชุมทำโครงการปลอดภัยบนแดนปิ้นหรือบรื่นแล้ว เด็กๆชาวติ๋งยังช่วยคิดทำป้ายสัญลักษณ์เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้ใช้ทางเดินบนถนนอีกด้วย
ป้ายให้หยุด หยุดยานพาหนะ หยุดรอก่อน ป้ายห้ามเลี้ยว อย่าใจร้อน ไม่งั้น โครม
ป้ายจำกัดความเร็วชะลอหน่อยตามกำหนด ป้ายทั้งหมดเพื่อเดินทางอย่างปลอดภัย ป้ายสัญลักษณ์ทักเตือนว่าทางข้ามณจุดนี้รถต้องหยุดคนผ่านได้
ป้ายสำคัญสำหรับเด็กจำขึ้นใจ ป้ายเตือนไว้ให้ระวัง
คนขับยานพาหนะต้องหยุดให้เด็กๆข้าม
และเด็กก็ต้องระวัง มองให้ดีก่อนข้ามด้วยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
แดนเมฆรุ้งของเราไม่มียานพาหนะที่ขับขี่ได้รวดเร็วเหมือนที่นี่เลยครับ
เร็วก็ทันใจดีแต่ก็มีปัญหาอย่างที่พวกเธอเห็นนั่นแหละ เราคิดสร้างสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ขึ้นมาเราก็ต้องมีวิธีการใช้อย่างปลอดภัยนะครับ แหมถูกใจพวกเธอจริงๆน่าจะมาอยู่แดนปิ้นหรือบรื่นกับฉันซะเลยนะ
จะอยู่เที่ยวด้วยความยินดีเลยครับ
จนกว่าจะถึงเวลากลับไปแดนเมฆรุ้งครับ
ขอบคุณมากครับ
งั้นไปเที่ยวกันเลย
เฮ้
จนกว่าจะถึงเวลาที่กุญแจมาพากลับแดนเมฆรุ้ง อาร์ติส สตาร์ และตูตีก็ได้เที่ยวเพลิดเพลิน แต่พวกเขาคิดว่าชีวิตที่ไม่รีบร้อนในแดนเมฆรุ้งก็สบายใจดีแล้วล่ะ
ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใส ให้กัน